สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถแข่งนะ เป็นมินิโฟร์วิวครับ อ่า เป็นแบบล้อใหญ่นะครับ ชุดนี้มาเป็นแบบไดโนเสาร์ มีมาให้อยู่ทั้งหมดสองแบบด้วยกัน แบบละสองสี อ่า โอ้มีป้าย โอ้มีป้ายติดด้วยแล้วเนี่ย อ่า ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วย อ่า อ่า นี่ไง มีลานครับ อ่า อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นทีเร็กนะ อ่า อ่า วิ่งได้ครับ อันนี้ผมไม่ได้เอากรรไกรมาด้วยนะ อ่า นี่ไง น่าจะวิ่งถอยหลังได้ อ่า ครับ อืม อันนี้เป็นสีแดง ทีเร็กสีแดง อ่ะ มาเป็นแบบตัวที่สองกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสเตโกสีเขียว ก็มันน่าจะมีอ่าไทรเซราทอปด้วยนะ กับอ่าพวกคอยาวด้วย จะ work มาก แต่นี่มีมาให้แค่สองแบบเองครับ ออฟโรด ไดโนออฟโรด วิ่งถอยหลังได้นะ แต่วิ่งด้านหน้านี้มันติดป้าย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวครับ อืม อ่ะ มาดูอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ก็จะเป็นทีเร็ก แต่เป็นสีเขียวนั่นแหละ อ่ะ เหมือนกันนะ เปลี่ยนแค่สีเท่านั้นเองครับ ไดโนโวออฟโรด อ่ะ ติดป้าย เดี๋ยว อืม วิ่งด้านหน้าไม่ได้ ติดป้าย <laughs> อ่า ก็เหมาะให้เด็กๆเอาไปเล่นแข่งกันนะครับ แต่ต้องไปตัดป้ายออกก่อนนะ ชุดนี้ อืม อ่ะ อีก อีกคันก็จะเป็นสเตโกครับ แต่ออกเป็นสีแดงนะ แดงม่วง ครับ เอ้า กระดาษเปิดได้แล้วเนี่ย โอ้ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือนะ อ่า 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 ตัวนี้วิ่ง วิ่งด้านหน้าฉิวเลย ทั้งๆที่มีป้าย อ่า นี่ไง ครับ ก็เหมาะให้เด็กๆนะไปเล่นแข่งกันได้ครับ มีมาให้อยู่ทั้งหมดสองสีสองแบบด้วยกันครับ เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ มีขายตามร้านค้าหน้าโรงเรียนนะครับ เป็นของเล่นแผงนี่แหละนะ อ่ะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ